ก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะ christmas และปีใหม่เป็นเวลาของครอบครัว ทุกคนจะกลับบ้าน เป็นเวลาที่อบอุ่นมากๆ จริงๆ สิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการมากกว่าจากคนที่เป็นลูกหลาน จากคนที่เป็นคนวัยปัจจุบันก็คือ ไม่ใช่ของขวัญชิ้นโตหรือเงินเยอะแยะ แต่คือการอยู่ด้วย การให้กำลังใจ ความเข้าใจ ใช่ไหมคะ ที่จะอยู่ด้วยกัน เมื่อเราเองเป็นเด็กเราจะรู้สึกว่าพ่อแม่หรือผู้ใหญ่เนี่ยเป็นฮีโร่ของเราเลยอะ เราเองยอมรับเราฟังทุกสิ่งที่ท่านสอนท่านเป็นแล้วก็สื่อสารไม่มีปัญหาเลย แต่เมื่อเราขยับโตขึ้นเรารู้สึกว่าการสื่อสารเริ่มมีปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็จนสุดท้ายเราจะมองว่าคนที่มีอายุอ่ะคือคนที่เหมือนกับอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ล้าสมัยไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นเหมือนกับไม่รู้อะไรเลย เมื่อเราเองเป็นเด็กเนี่ยเราเองเติบโตขึ้นวัยรุ่นเราเติบโตขึ้นโลกเรายิ่งกว้างขึ้นนะคะ เราเองเจอบางสิ่ง ที่ใหม่ที่ใหญ่ที่มีการเรียนรู้มากกว่าเดิม แต่โลกของผู้ใหญ่เนี่ยแคบลงตรงกันข้ามกันนะคะ ผู้ใหญ่ไม่มีโอกาสไปข้างนอกแล้ว ไม่มีโอกาสไปทำงาน ไม่มีโอกาสเจอสังคมเยอะแยะ โลกจะเริ่มแคบ ก็จะสื่อสารในวงแคบ ก็จะจำกัดตัวเองประมาณอย่างนั้น ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของ ช่องว่างระหว่างวัย ถ้าเราจะมองดูก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปมากๆ เร็วมากๆนะคะ แล้วก็ ไม่เพียงแค่ระบบของโลก ค่านิยมของโลก แล้วก็การสื่อสารก็เปลี่ยนไป ช่วงโควิดและหลังโควิดเนี่ย ปรับตัวเร็วมากภายใน 10 ปีนี้ ซึ่งมันไม่เป็นเหมือนเดิมที่ทุกคนคาดการเอาไว้ ผู้ใหญ่ก็จะปรับตัวยากมาก หรือคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาเองก็ปรับตัวยาก เขาก็เองก็สับสนอยู่เหมือนกันว่าเขาจะทำยังไง และเองเหตุผลเหล่านี้ค่ะ จึงเป็นเรื่องที่ทำให้คนรุ่นใหม่กับคนสูงอายุสื่อสารกันค่อนข้างยากนิดนึง ค่ะในส่วนของพระคัมภีร์ที่เน้นจริงๆมีหลายตอนคือการให้เกียรตินะคะคือการให้เกียรติผู้ใหญ่หรือการเคารพผู้ใหญ่มีค่อนข้างเยอะใน1ทิโมธีบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่4อาจารย์เปาโลได้ขึ้นคำขึ้นต้นว่าในการตักเตือนนั้นอย่าตำหนิชายผู้มีอาวุโส แต่จงขอร้องเหมือนเสมือนเป็นบิดาถัดมาก็เหมือนกันขณะที่เป็นผู้หญิงอาวุโสก็เหมือนกันจงเคารพหรือจงนับถือเป็นเหมือนกับมารดา เราจะสังเกตบางทีเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ถ้าเป็นพ่อแม่ที่สนิทกันมากก็บางทีก็ถ้าพ่อแม่ทำอะไรไม่ถูกก็ทำไมไม่รู้อะไรเลยทำก็จะดุใช่ไหมคะก็จะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เปาโลรับรู้เรื่องนี้อยู่แล้วว่าเรื่องเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเพราะบางทีเนี่ยเราเองเป็นคนรุ่นใหม่ที่เร็วมากคืออยากจะให้ผู้ใหญ่จับเราให้ทันแต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่อาจจะตามเราไม่ทันเลยวันนี้เราเองอาจจะเป็นคนที่สอนเรื่องเทคโนโลยีแนะนำโลกใหม่ให้กับคนรุ่นเก่าด้วยซ้ำไปเราจึงมองว่าเขาเองไม่รู้อะไรเลยบางที คำพูดบางคำพูดเราเองอาจจะไม่ได้เคารพแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาจารย์เปาโลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกับบิดามารดาเนี่ยเราเองต้องตอบแทนบุญคุณใช้คำนี้นะคะตอบแทนบุญคุณ คำว่าตอบแทนบุญคุณนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของเงินทองนะคะแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจอะค่ะเป็นเรื่องของการดูแลเป็นเรื่องของความอดทนเป็นเรื่องของการเอาใจใส่หมายความว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เคารพประสบการณ์เคารพความรักและความห่วงใยที่มีอยู่ในผู้ใหญ่จะสื่อสารจะทำด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่แต่ในนั้นอ่ะมีความรักอยู่ ในนั้นมีความห่วงใยอยู่ของผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของ christmas ซึ่งเราให้ความสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ปีใหม่เองก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆอยากจะให้เป็นเวลาที่ดีแล้วก็ในการพูดคุยในการคุยกันในครอบครัวเนี่ย ให้ยึดประเด็นหลักเป็นประเด็นสำคัญอย่านับรายละเอียดเยอะแยะที่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าดราม่าหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีเนี่ยบางคนอาจจะหลุดบางคนอาจจะพูดที่ไม่ได้ตั้งใจแต่บางทีเนี่ยเราเองละตรงนั้นเอาไว้ฐานที่เข้าใจว่าแต่ละคนมีบุคลิกมีลักษณะที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายก็คือว่าจุดประสงค์ของเรื่องนั้นคืออะไรใช่ไหมคะเพราะบางทีเนี่ยคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ใช้ชีวิตแบบสวนทางอย่างกับการให้คำปรึกษาเนี่ยส่วนตัวอยู่ในโลกของการให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาอยู่ครอบครัวหนึ่งแม่มักจะบ่นลูกสาวว่า ขี้เหนียวไม่ใช้เงิน แต่ลูกสาวมักจะบอกกับ เราว่าแม่เนี่ยฟุ้งเฟ้อแล้วก็ใช้เงินเยอะมาก ใครผิดและใครถูกนะคะ มันอาจจะไม่มีใครผิดและใครถูกแม่บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตอน แม่มีลูกหลายคนแม่ต้องเก็บเงินมากๆไม่ใช้เงินเลยเพราะต้องส่งลูกเรียนและต้องให้ความสำคัญกับลูก และวันนี้เป็นเวลาที่ทุกคนมีครอบครัวแล้วแม่ได้ใช้เงิน ใช้เงินของแม่ที่มีอยู่แม่ไม่ได้ไม่รบกวนใครใช้เงินของแม่ แม่ใช้เงินลูกบอกว่าแม่ใช้เงินเยอะ ในเวลาเดียวกันเนี่ย แม่ก็บอกว่าลูกเนี่ยใช้เงินประหยัดมากๆเพราะลูกกำลังมีครอบครัวกำลังจะสร้างอนาคตกำลังมีลูกอีกหลายคนที่ต้องรับผิดชอบเห็นไหมคะจุดประสงค์เราต่างกันแต่นั้นเองเนี่ยถ้าเรามองความเข้าใจว่าทุกคนมีภาระหน้าที่ของตัวเองและเราเคารพสิทธิ์ของกันและกันเชื่อมั่นว่า christmas และปีใหม่จะเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะ